เอื้อนสั่น เอื้อนสั่นของคุณแม่นี่ แทบฟังนำบ่ทันค่ะ แต่สิร้อยเอามา แอบเอามา เพิ่มความเสน่ห์ มันสิพ่ออ๋อเนี่ย พ่ออ๋อนะ ขันลำแบบพ่อเข้าลำสิลำเพิ่นเดินไต อันนี้แบบบ่มีเอื้อนคันแต่ของคุณแม่ลำนี่สิมีเอื้อนคันตลอด เหมือนกับว่าเพิ่มลูกเสน่ห์ พ่อข้าวลำสิลำเพิ่นเดินไตอุปไมยเทียบเท้าข้าวดันเที่ยวเดินเนี่ย นี่นะ ฟังมึงเดินแม่สีลำเต็มๆให้ฟังนิดนึง ละแม่นว่าโนได้พ่อเข้าลำสิลำเพิ่นเดินไตอุปไมยเทียบเท้าข้าวดันเที่ยวเดินขึ้นโคกเยินลงเทินหน้าเพียงเสียงลมพัดจะปาตองตีตองก็จะว่าตองตกตนพี่ลมตีตองลนพี่โกพี่ตาตนเตยเตียตางตาว มีหลายเด้ค่ะแต่ว่ามันสั่นเขาเอิ่นว่าเอื้อนสั่นค่ะคุณแม่มักลายตัวนี้เอามาใส่ดูค่ะ พอเขาได้ลูกอ่อนลูกเอื้อนลูกข้อแล้ว สมบูรณ์แล้วนะคะอันนี้สิเอามาร่วมใส่ อันเดียวเลยบาดนี้เอาแค่โอลำก่อนทั้งสั่นซะก่อนเนาะ แต่โอคุณแม่ยาวเด้อ โอ โอละนอ อ้าวแล้วอำทำเอ้ยแก้มอายอำทำ ละอำทำเอ้ยแก้มอายอำทำเหลือแข้งเบาดำดำละห้อยหนพันหน เบานำพอตามนบ่คือคนเบาคนจักตีถูกตีจนฮ้อนกลอีหยังแน่ เดือนหงายสีแก่แก่น้องถ่ายอยู่แต่แย่ แล้วพี่ฟังลำ ขั้นบ่เหลียวบ่แลจดหมายส่งแปะแปะอดพ่อถิ่มมาหาแน่พ่อแค่ ไว้ โอ้ยละน้อ นวลเอ๋ย เนี่ยมาเบิดเลยทั้งลูกอ่อนลูกเอื้อนลูกข้อ นะคะลูกสั่นลูกยาวมาเบิด นะคะอันนี้คือโอลำก่อนทั้งสั่นของคุณแม่ค่ะอันนี้จบเต็มเลยค่ะ สำหรับกลอน เดินกลอนทั้งสั้นของคุณแม่นี่นะมัน สิ มีเติมอันนี้ขึ้นมาอีก พอพี่เนี่ย ลูกเล่นลูกเล่นลูกมหาเสน่ห์พุ่นเด้ พอพี่เขาลำสิลำมาเพิ่นเดินไตเนี่ย สอดแทรกคันแม่นเปรียบเทียบใส่ว่าเป็นคนกะสิ มีลูกเล่นลูก เสน่ห์ลูกเจ้าชู้จังซี่นะอ่อนเข้ามาจังซี่นะเสริมเข้ามา สมมุติว่ากลอนเดินของคุณแม่มันสิธรรมดาเนื้อมันสิมีแค่นี้ ละแม่นว่าโนได้พ่อข้าวลำสิลำเพิ่นเดินไตอุปไมยเทียบเท้าข้าวดันเที่ยวเดินแค่เนี้ย แต่คุณแม่เสริมเข้ามาอีก ละแม่นว่า โนได้พ่อพี่ข้าวลำสิลำมาเพิ่นเดินไตอุปไมยเทียบเท้าข้าวดันเที่ยวเดินลูกเอื้อนลูกอ่อนลูก เนี่ยสลับไปลูกอ่อนสันอ่อนยังมีเบิดนะพอพี่ข้าวลำพอพี่ข้าวลำสิลำมาเพิ่นเดินไตอุปไมยเทียบเท้าข้าวดันเที่ยวเดิน และสำหรับเสียงนี่ผ่อนหนักผ่อนเบานี่ก็สำคัญที่สุดเฮาสิเน้นตรงใดให้มันคำให้มัน หนักแน่น นะ คำให้คนจำจือ นะคะหรือเฮาสิผ่อนให้เขาหลงไหลในความอ่อนหวานอ่อนของเฮาจังซี่มันสิอยู่ในนี้เบิดเลย พอพี่เขา พอพี่เขาเนี่ยคอยแห้งบ่ทอกันบ่แม่นพอพี่เขาลำบ่แม่นจังซี่ พอพี่เขาลำเนี่ยลำก็แห้งได้บัดพอพี่เขาลำสิลำมาเพิ่นเดินไตอุปไมยเทียบเท้าข้าวดันเที่ยวเดินประมาณนี้นะคะเนี่ยคือผ่อนหนักผ่อนเบาก็ต้องให้มีคือกัน อันนี้คือมหาเสน่ห์ แจมเข้าไปนำ